เรามาเริ่มข่าวแรกในพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์กันก่อนค่ะ คณะกรรมาธิการวิสามัญร่วมประชุมมหารือแก้ไขปัญหาช้างป่าในพื้นที่อำเภอกุยบุรีค่ะ วันที่ 3 ตุลาคม 2564 คณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาและแก้ไขปัญหาช้างป่า สภาผู้แทนราษฎร ร่วมกับคณะอนุกรรมการป้องกันแก้ไขปัญหาช้างป่าบุกรุกที่ทำกิน และเยียวยาผลกระทบจากภัยช้างป่าอย่างเป็นธรรม นำโดยนายจารึกศรีอ่อนและคณะ เดินทางไปศึกษาดูงานเกี่ยวกับการพิจารณาศึกษา และแก้ไขปัญหาช้างป่า ณ จุดตรวจห้วยลึกอุทยานแห่งชาติกุยบุรี หมู่ 7 ตำบลหาดขาม อำเภอกุยบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ โดยมีนายพิชัย วัชระวงศ์ไพบูลย์ ผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 3 สาขาเพชรบุรี นางสาวสุพรพลพันธ์ หัวหน้าอุทยานแห่งชาติกุยบุรี พร้อมเจ้าหน้าที่ให้การต้อนรับ พร้อมทั้งมีหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องอาทิ เจ้าหน้าที่ป่าไม้ เจ้าหน้าที่จากชลประทาน ทหารชุดประสานงานโครงการพระราชดำริ ตำรวจและชาวบ้านเข้าร่วมหารือ ทางอุทยานแห่งชาติกุยบุรี ได้นำเสนอลักษณะภูมิศาสตร์ของพื้นที่ที่รับผิดชอบ และนำเสนอการจัดการและการป้องกันปัญหาช้างป่าบุกรุกที่ทำกินพืชไร่ของราษฎร โดยนางสาวสุพรหัวหน้าอุทยานแห่งชาติกุยบุรีกล่าวว่า มีช้างป่ากุยบุรีที่หากินอยู่ในพื้นที่ของอุทยาน โดยไม่ออกข้างนอกจำนวนกว่า 300 ตัว และมีช้างจำนวนประมาณ 50 ตัวเท่านั้น ที่มักออกไปหากินด้านนอก ซึ่งทางคณะกรรมาธิการได้สอบถามและพูดคุยถึงปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น จากนั้นเดินทางไปดูคูกั้นช้างที่ทางอุทยานได้จัดทำขึ้น ซึ่งพบว่าต้องมีการซ่อมบำรุงกันบ่อยครั้ง เนื่องจากช้างมีความพยายามที่จะข้ามให้ได้ ต่อมาได้เดินทางไปยังอ่างเก็บน้ำบ้านย่านซื่อหมู่ 9 ตำบลหาดขาม อำเภอกุยบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เพื่อตรวจสอบพื้นที่ หลังเคยมีรายงานว่าช้างป่าลงมาหากินในอ่างเก็บน้ำ จนชาวบ้านแห่กันมาดู และหวังเป็นที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ โดยมีนายยุทธนาอันนบเพชร ผู้ใหญ่บ้านรอต้อนรับ ซึ่งทางคณะกรรมาธิการสอบถามถึงปัญหาต่างๆที่ชาวบ้านได้รับผลกระทบ เพื่อเป็นการบันทึกข้อมูลในการหารือร่วมกับส่วนราชการ และส่วนที่เกี่ยวข้องในวันรุ่งขึ้นอีกครั้งหนึ่ง